สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เอกจะมาชวนเพื่อนๆทำผัดกะเพราหมูสับกันนะคะ ผัดกะเพราหมูสับมีอะไรมั่งมีมีเหมือนเมืองไทยอะค่ะพอดีไปซื้อกะเพรามาวันที่รีวิวของวันนั้นอะนะคะก็เลยจะมาผัดกะเพราหมูสับก็ไม่มีอะไรอะค่ะส่วนผสมก็ไม่ได้มีอะไรอะนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะมาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ มีกะเพรา แล้วก็พริก กระเทียมแล้วก็มีหมูสับอะนะคะ แล้วเครื่องแกะเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรอ่ะมีน้ำปลาน้ำตาลแล้วก็ผงชูรสแล้วก็น้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วขาวอะค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะเพื่อนๆนะ แค่แบบ นิดนึง พอดีไอ้ทอดไอ้ทอดไข่เจียวไว้อะพอดีไข่นี่เป็นไข่ขาวอะแล้วไอ้ก็เอ้ยไอ้ทอดไข่ดาวไว้ไข่นี่เป็นไข่ขาวนี่ข้างล่างนี่เป็นไข่ดาว พอดีวันนั้นทำขนมอะเก็บไข่ขาวเอาไว้ก็เลย เอามานะคะเอกก็ทอด นะ ที่เอกกำลังทอดไข่เสร็จไปเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ให้ดูนะคะกลัวว่า เกรงใจว่าจะนานไปก็เลยไม่ได้ให้ดู นี่น้ำมันกระเด็นนะคะน้ำมันเขากระเด็น นะ เอก็จะใส่ พริกกับกระเทียมลงไปก่อนนะคะ แล้วคั่วเขา ให้เดี๋ยวต้องเปิดประตูก่อนนะคะเพื่อนๆถ้าไม่เปิดเดี๋ยวแบบว่ากลัวลุงฮันแกจะบ่น เรื่องกลิ่นอะไรอย่างเงี้ย ทั้งกลิ่นพริกกลิ่นกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ ฝนตกด้วยอะค่ะเพื่อนๆเนาะ ฝนตกฝนตกฝนตก อาหารจานเดียวค่ะวันนี้เพื่อนๆไม่ได้ยากเนาะ ผัดกะเพรา หมูสับ ถ้าเราเวลาเราไปร้านอาหารเนี่ย ที่เมืองไทยอ่ะตื่นเช้ามาเราจะแบบโอ๊ยวันนี้กินอะไรดีนะเมนูของเอ๋คือถ้าไม่ก๋วยเตี๋ยวก็ผัดกะเพรานี่แหละค่ะ จริงๆแล้วอยู่เมืองไทยน่ะหากินง่ายเพราะว่าเราออกไปเราก็จะซื้อซื้อได้แล้วแต่อยู่เมืองนอกเนี่ยแทบ ต้องทำเองอะนะคะเพื่อนๆอยากทำอยากทานอะไรก็ต้องทำเองถ้าไม่ทำเองก็ คือ จะกลัวไม่ถูกปากอ่ะคือไปไปไปทานร้านอาหารได้แพงก็แพงบางทีก็ไม่ถูกปากเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยจะต้องมานั่งแบบว่านั่งทะทำเองอะนะคะเพื่อนๆนะ นั่งทำเองอะไรอย่างเงี้ย ทำเองอ่ะ ดีกว่าอร่อยกว่าเอว่านะ ใส่หมูสับลงไปค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ ไม่ได้ยากอะไรค่ะ โอ้โห พอเขาเริ่มสุกแล้วใช่ไหมคะ เรามาใส่ ซีอิ๊วขาวลงไปเลยค่ะ ใส่ผงชูรสครึ่งช้อนโต๊ะ ก็เท่ากับว่าหนึ่งช้อนชานะคะ ใส่น้ำตาลลงไปสองช้อน ชา ใส่น้ำมันหอย ใส่น้ำปลา เนี่ยค่ะ ก็ มีแค่นี้แหละค่ะ ผัดกะเพรา พอดีข้าวเอ เพิ่ง จะหุงอยู่นะคะเพื่อนๆ ก็เลย ก็ยังไม่สุกดี พอสุกเดี๋ยวจะจัดอาหารจานเดียวให้นะคะ ชิมนี้ อืม อร่อยค่ะ อร่อยแล้วนะ เสร็จแล้วก็ใส่กะเพราลงไปเลยค่ะ ถ้าใส่กะเพราลงไปเนี่ยสงสัยจะต้องใส่ น้ำเอออะไรนะ ใส่น้ำปลาอีกนิดนึง เพราะว่ากลัวว่าเขาจะจืดไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จืดเพราะว่ากะเพราอ่ะมันมีน้ำ นั่นนะคะเพื่อนๆ กะเพราหมูสับเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเอจะรอให้ข้าวเสร็จแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเอจะมาจัดจานให้เพื่อนๆดูกันนะคะ เนี่ยผัดกะเพราหมูสับก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพักสักครู่นะ เดี๋ยวรอให้ข้าวสุกแล้วมาจัดจานกันนะคะ พักสักครู่ค่ะ เดี๋ยวเอก็จะปิดไฟ รอกันนะ ค่ะเพื่อนๆคะ ข้าวเอสุกแล้ว มา เดี๋ยวไปดูกันต่อเนาะ อะไรมั่ง ก็ มันนี่เลยค่ะ เอก็เอาข้าวมาใส่อย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ เนี่ย แล้วก็ เอาไข่ขาว ไข่ขาวที่เอทำขนมเมื่อวานน่ะ นะคะ ก็เอามาวางนี้ แล้วก็มา ตัก ใส่บนไข่ขาวนะคะ ตักกะเพรา ใส่บนไข่ขาว เนี่ยมื้อเช้ามื้อเย็น มื้อเที่ยง มื้อเย็นอาจทานผลไม้แล้วนะคะ เพราะว่าเอต้องลดความอ้วนแล้วค่ะ เสื้อผ้าเอก็เริ่มคับทุกอย่างแล้วนะคะเพื่อนๆ นะ ต้องลดความอ้วนแล้ว นี่ เสร็จแล้วค่ะ แล้วลดความอ้วนอะไรใส่ไก่สองฟอง นี่ค่ะ มีไข่ดาวด้วยสองฟอง เสร็จแล้ว ผัดกะเพราฝีมือเอเอง เอ จะต้องไปหาผักอะไรมาใส่เนาะถึงจะแต่งสวย เพราะเราไม่ได้ซื้อผักอะไรมาเลย ผักชีก็แบบว่า นะ เดี๋ยวเอาผักนี้หน่อยแล้วกัน เอาต้นหอมนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแป๊บนึง ต้นหอมไปใส่ให้ ไม่ได้ทำต้นหอมไว้อะ จริงๆแล้วถ้าทำต้นถ้าทำต้นหอมไว้นี่สวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆแต่เป็นคนชอบทำอะไรไม่รู้กระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ย แป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆดูกับข้าวไปก่อนนะคะ นี่ นี่ก็มาใส่ต้นหอมแล้วกันนะคะเพื่อนๆ เอไม่ได้แต่งเอาไว้อะเอไม่ได้ทำต้นหอมแต่งเอาไว้อะ ก็เลยแบบประมาณว่าทำอย่างนี้ไปก่อนนะ เอาแบบนี้ไปก่อนนะ นะคะ นี่ นี่เลย เสร็จแล้วค่ะ ผัดกะเพราอาหารจานเดียว นะคะ เดี๋ยวเราไปทานกัน ไปรีวิวกันเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเอาช้อนแป๊บ ไป ไปทานกันค่ะ ไปเลย ไปทานกัน ไปรีวิวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรีวิวให้ มีน้ำพริกน้ำปลาด้วยนะคะ เพื่อนๆ เห็นเปล่า เนี่ยน้ำพริกน้ำปลาด้วยนะ เดี๋ยวเขาเอาออกเดี๋ยวเขาถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะ ไม่ว่ากันนะ มาค่ะ กะเพราหมูสับไข่ดาว อาหารจานเดียว อร่อยง่ายๆ มีน้ำพริก โอ้ sorry มีน้ำพริกน้ำปลาด้วยนะคะเพื่อนๆ ไปละ ขอบคุณที่กดติดตามและ subscribe ครัว ออลแลนด์ แดนหรรษา By Pink นะคะเพื่อนๆ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ฝากกดติดตามช่องใหม่ของลุงฮันอาหารฝรั่งอะช่องใหม่ของลุงฮันชื่อครัวแดนหรรษา by ลุงฮันด้วยนะคะ อาหารฝรั่งก็จะไปอยู่ในช่องของลุงฮันไม่ว่าจะเป็นขนมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลุงฮันแกทำเดี๋ยวแกก็จะเอาไปลงอาทิตย์หนึ่งอาจจะมีสองคลิปหรือสามคลิปนะคะ ช่องลุงฮันส่วนช่องเอก็ ก็มีแบบที่เพื่อนๆเห็นนะคะ คลิปก็มาเข้ามาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอบคุณค่ะไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไปทานก่อนอย่าลืม <laughs> อย่าลืมติดตามตอนทานด้วยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อนๆบอกว่าพี่เอทำไมไม่ทานให้ดูอ่ะทานให้ดูด้วย ไปค่ะ